ครับตอนนี้ก็เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับนะครับ การนัดติดตั้งกล้อง รถยนต์นะครับ ตอนนี้พอดีลูกค้าว่าพักเที่ยงพอดีติดตั้งทันไหมนะครับ กินข้าวเที่ยงนะครับ ก็โอเคนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็เราก็จะทำการ นะครับ ถอยหลังเข้าไปหาลูกค้านะครับ ซึ่งเราจะนำรถเราไปจอดข้างในครับ เทียบกับลูกค้านะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงรถลูกค้าแล้วนะครับ ก็เป็นโตโยต้านะครับ นะครับ ก็เราก็จะทำการนะครับ เดินสายนะครับกล้องกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ตอนนี้ก็ ลูกค้ากำลังกินข้าวอยู่นะครับ เราจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ในการติดตั้งทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ครับสำหรับตัวนี้ครับลูกค้าก็มีอยู่แล้วนะครับ เป็น dash cam นะครับ แต่ว่า ลูกค้าอยากได้ใหม่นะครับ เป็นซึ่งเป็นกล้องของทางร้านเรานะครับ ก็จะเป็นกล้องติดแทนกระจกตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้จัดเตรียมสายนะครับ ก็เดิน ตอนนี้ก็จะเป็นการเดินสายเก็บสายนะครับ เหมือนเช่นเดิมนะครับ ก็ไล่ขึ้นมาตามขอบนะครับ ก็ลงตามที่เดิมนะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นกล้องหลังนะครับ ก็จะได้ลงนะครับ ลอดลงข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็เดินใต้พรมให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเดินสายนะครับ กล้องชุดหน้าสำเร็จนะครับ ก็จะเป็นกล้องชุด ข้างหลังนะครับ เราจะได้เดินตาม คัสซีข้างล่างนะครับ ว่าลูกค้ารออยู่นะครับ ครับเนี่ยก็ทำการติดตั้งกล้องถอยหลังนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ติดตั้งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นการอธิบายฟังก์ชันของกล้องนะครับ ว่าวิธีใช้งานนะครับ